ถึงฉันจะไม่จบปริญญาโทแบบเธอนะเฟิร์น แต่ฉันก็ไม่ตกต่ำมาขายข้าวแกงในไซต์งานก่อสร้างแบบเธอหรอก ขอถ่ายรูปไปส่งเพื่อนในกลุ่มหน่อยเถอะ ว่าคนจบปริญญาโทอ่ะเป็นยังไงมาตกอับมาขายข้าวแกงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะเนี่ย โอ๊ย
โอ้ยวันเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ๊ย ขอบคุณนะคะผู้จัดการที่รับวันเข้าทำงาน วันสัญญาค่ะว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าผิดหวังก็คงทำงานกับออมไม่ได้
ค่ะผู้จัดการ แล้ววันนี้จะให้วันทำอะไรคะ
อืม เดี๋ยวเธอช่วยไปดูบ้านลูกค้าแปลงหนึ่งสามหกหน่อยสิ ลูกค้าโอนแล้วแต่ว่ายังเก็บงานอยู่
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยววันจัดการให้ค่ะ โอ๊ยแดดก็ร้อน ทำงานวันแรกก็ให้เราออกแดดเลย เอ๊ะ มีข้าวแกงมาขายด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย นั่นมันเยเฟิร์น นักศึกษาปริญญาโท ตกอับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฟิร์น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  เฮ้ย ใช่เธอจริงๆด้วยเฟิร์น
อ้าววันเธอเองเหรอเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี นี่ฉันได้งานเป็นพนักงานออฟฟิศดูแลโครงการนี้ด้วยนะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบใจ นี่เห็นไอ้บิวมันบอกว่าเธอจบปริญญาโทไม่ใช่หรอ
ใช่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะแล้วเธอล่ะเรียนจบแล้วได้ต่อหรือเปล่า
ไม่ได้ต่อหรอก ทำไมอ่ะ จะขิงหรอ
เปล่าฉันแค่ถามดูเฉยๆน่ะ
ถึงฉันจะไม่จบปริญญาโทแบบเธอนะเฟิร์น แต่ฉันก็ไม่ตกต่ำมาขายข้าวแกงในไซต์งานก่อสร้างแบบเธอหรอก น่าสงสารเนาะ อุตส่าห์เสียเงินเรียนจบถึงปริญญาโท
วันเธอก็ชอบดูถูกคนตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงตอนนี้ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
เธอก็เหมือนกันเฟิร์น ชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่น ตั้งแต่สมัยเรียน เธอก็เอาแต่บ้าเรียน เธอรู้ไหมว่าเพื่อนๆเขาอะมองว่าเธอเป็นแกะดำ
งั้นขอตัวก่อนนะวัน
หืมกล้าเดินหนีฉันเหรอ ขอถ่ายรูปไปส่งเพื่อนในกลุ่มหน่อยเถอะ ว่าคนจบปริญญาโทอะเป็นยังไงมาตกอับมาขายข้าวแกงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะเนี่ย โอ๊ย
โอ้ยวันเป็นอะไรหรือเปล่าวันเป็นอะไรมากหรือเปล่า
โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉัน รู้จักฤทธิ์แม่น้อยไปซะแล้ว
วันเธอจะทำอะไรอ่ะอย่านะ
กระจอกจบปริญญาโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาขายข้าวแกง ค่ะคุณออม มุงลวดยังไม่ได้ติดเลยนะคะ เห็นกองอยู่ที่หน้าบ้าน อ๋อแล้วห้องน้ำห้องไหนนะคะ ที่คุณออมบอกว่าน้ำไม่ไหล
เห็นลูกค้าแจ้งว่าห้องนอนใหญ่นะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันไปดูให้ค่ะ ก็ไหนคะคุณออม
โอ๊ย เธอเนี่ยนะ ไหนบอกว่าจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังไง รออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวฉันเข้าไป
เออค่ะค่ะค่ะได้ค่ะคุณออม โหหรูจังเลยนะเนี่ย สักหน่อยละกัน
ฮัลโหลค่ะ รถเข็นเฟิร์นเอามาเก็บไว้ในบ้านให้แล้วนะคะ ค่ะ ยังไงแจ้งเฟิร์นด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฟิร์น ใครสั่งให้เธอเอารถข้าวแกงเข็นมาหลบในนี้
ไม่ใช่นะวัน เธอกำลังเข้าใจผิดแล้ว
เข้าใจผิดเหรอ
หยุดนะวันจะทำอะไรอ่ะ
คุณออม
เธอจะทำอะไรของเธอ
ก็แม่ค้าขายข้าวแกงอะสิคะ เอารถเข็นแอบมาหลบในบ้านลูกค้า
ไหนแม่ค้าขายข้าวแกงของเธอ
ก็นี่ไงคะ
หืมวันทำไมเธอตาต่ำอย่างนี้ นี่คุณเฟิร์นเจ้าของบ้านหลังนี้
อะไรนะคะ
และที่เขาเข็นรถเข็นเข้ามาเก็บ เพราะว่าแม่ค้าขายข้าวแกงโดนรถชน คุณเฟิร์นก็เลยเอามาเก็บให้ก่อน คุณเฟิร์นคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าน้องเขาเพิ่งเข้ามาทำงานวันนี้วันแรกอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ส่วนเรื่องมุ้งลวดออมแจ้งช่างให้แล้วนะคะ เดี๋ยวช่างเข้ามาติดค่ะ แล้วที่คุณเฟิร์นบอกว่าน้ำไม่ไหลห้องไหนเหรอคะ
ห้องนอนใหญ่ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวออมไปดูให้ อ๋อ ก๊อกนี้เหรอคะ เดี๋ยวออมจัดการให้นะคะ วันเดี๋ยวเธอแจ้งช่างให้ด้วยนะ
ได้ค่ะคุณออม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ ใครมาแอบเข้าห้องน้ำเฟิร์นคะเนี่ย
เออ วันเองค่ะ
หืม วันเธอกล้าเข้าห้องน้ำลูกค้าได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวฉันจะตัดเงินเดือนเธอ
เออขอโทษค่ะ
เช็คให้ด้วยนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปตรวจที่อื่นก่อน
ค่ะคุณออม เออเฟิร์น ฉันขอโทษนะ อย่าแจ้งรายงานฉันเลย
อืม ก็ได้ ฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะ แต่ว่าเธอต้องปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเอง
ได้เฟิร์น เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนนิสัยตั้งแต่วันนี้เลย
จำไว้นะคะ เพื่อนที่ดี เวลาที่เพื่อนประสบความสำเร็จในชีวิต ควรรู้สึกชื่นชม ยินดีกับความสำเร็จของเพื่อน ไม่ใช่รู้สึกอิจฉา คอยแต่จะพูดจาถากถางตลอดเวลา คนประเภทนี้ไม่ควรคบเป็นเพื่อนนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน